ไม่เห็นเลย ไม่ได้ไป
ยี่สิบจ้า
สิบสามสิบ
มากันเลยค่ะ
อ้าวอะไรเนี่ย ตกใจเลยอ้าวตก
ใจ
ใจ อ้วนโอ้ยไม้เนาะ อัตคัดจังเลยไม้อะ
สิบ มาแค่ไม้
อะไรเราพูดรู้อะไร อยู่ปะละ ไปที่ศาล คือมันไม่ได้ทำ ต่อท่อน้ำต่อท่อน้ำแล้วสนามรวน
กินก๋วยเตี๋ยวมาท้องอืด
ไปไอ้หมาตัวนี้เป็นอะไรนอนว่างกับค่ะ ไป
คือว่ามันคล้ายมันคล้ายปลาตรงนี้
ไม่อยากจะได้ เรื่องของกูกูจะทำ
เป้า
คือมันเป็นตังส่วนรวมใช่ไหมแล้วก็มีตังของเราเราฉันไม่ได้เอาส่วนรวมมาทำฉันเอาตังค์
ไม่ดี อะไรนะ
เจ็ด แปดเก้า
อันนี้ตูดนี่
ใช่บางเรื่องเราต้องจ้างเขา
อ่าไม่ใช่
รอบแรกเนี่ยคือแล้ว ไปทำประตูเล็ก
อันไหนยี่สิบ
ประตูหน้าร้านแล้วร้านหัวสิบเมตรอะแล้วเขาใช้ไม้ทำ ถ้าเป็น แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จจะทำเองเมื่อไหร่จะเสร็จ จะจ้างเขามาทำ ถูก ไม่คิดถึงตอนเราใช้ พูดแล้วก็โมโห อะไรพอไหม
จะไปซื้อปลาดุกฟูก็อิ่มแหละ
มันต้องผมก็ยังไว้ผมสั้นอยู่นะ หมดแล้วผลหมดแล้ว
นึกบอกว่าดูดเมื่อกี้บอกหมดแล้วโตใจ
ไปเก็บจะมาเล่นแต่โทรศัพท์
ยังยังเก็บไม่ได้
เด็กติดโทรศัพท์
ติดโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ติด ฮะ
ไอ้คนพูดนะอย่าไปเนี่ยถือ
ไอ้นี่เขาถ่ายไอ้นี่เขายังไม่รู้เลย
คิดยังไง
ไป เย็นอีกแล้วมืดอีกแล้วทุกวัน
ใครไม่ซื้อไปเปล่าเลยใช่
เก็บตลาดหมดแล้ว มืด แล้วมืดอีก มีแต่ตลาดกับตลาด
เจ้าของสวนมาขายเองแล้วแตงโมนี่นะลูกละสิบบาท
มันหวานหรือเปล่าเล่า ถ้าให้ชิมก่อน ลูกละสิบบาทเบลเลอร์เบเตอร์ มันจะหวานไหมน่ะ
ที่ใจเย็นนะเนี่ย เชียนที่เชียนแตงโมน่ะ เจ้าคนเออถูกต้อง
มันหวานหรือ หวานไหม
เชียนเขาก็ไปไล่แล้วทุกอย่าง เชียนทุกคน
สิบบาททุกลูกเหรอ สิบบาททุกลูกเหรอ
ไอ้อะไรเชียนเชียนเนี่ย โอ้ย ไปเขานะโอ้โหเชียนแต่ว่ามันมาทำข้าง เก็บลูกใหญ่ไปทีเดียวแล้วก็ลูกปลายเขา
ลูกไหนสิบบาท
ฝั่งนี้ค่ะ
เปิดน้าเอาไปเลยเนี่ย
ลูกฝั่งนี้อ่ะ
ฝั่งนี้ยี่สิบหมดเลยค่ะ
มันหวานไหมเนี่ย
ลุงไปลืมเก็บแตงโมในไร่ผมบอกตรงนั้น
หาแตงโมปลูกเองจ้า
หวานจริงหวานจัง เอายี่สิบ
โอ้โห ผมก็ไม่อยากมองเลย
เอาลูกยี่สิบ
ไปมองแตงโมเชียนพยายามถามว่าเชียนไปทำงานที่ไหนไปไปทำแตงโมที่ไหนตอนนี้นะทำไปทั่วทำไปทั่วราชบุรี
โอ้หลายอ่ะ เอาลูกละยี่สิบเนาะ
น่าเอาลูก
แล้วกี่ลูกจ๊ะ
เอาลูกเดียว
นครนายกโอ้โหไป
ลูกเดียวก็ได้กินหรือเปล่า ไม่มีเวลากิน
นี่ขนาดเจ้าเจ้าพ่อแตงโมมันยังร่วงอยู่ดู
เนี่ยฟังเสียงสิ
ฟังเป็นที่ไหนแล้วมันก็ดังปุ๊ปุ๊เหมือนกัน <laughs> ตีมันก็ดังเหมือนกันแหละฟังไม่เป็น
เดี๋ยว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  ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะนะ
เนี่ยเขาแถมมาอีกนะเจ๊นะเจ้าของไร่เนี่ย
โอ้
เขาแถมมาอีกนะซื้อลูกแถมลูกอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะกินคนเดียวทำไงจะได้กินหมด
เนี่ยเจ๊เขารู้ แต่ก็จัดให้ ซื้อไปแล้วชุดหนึ่งในรถสามล้อผมนั่น
ทำไงจะได้กินหมดแล้ว
ขึ้นได้เดี๋ยว
ซื้อลูกแถมอีก
แตงโมต้องร่วงเลยร่วงง่าย แต่ก็ยังดี ยังไม่โดนพวกเยอะไป
ไม่วิ่งไปขายในหมู่บ้านละลูกใหญ่
หมู่บ้านไหนจ๊ะ
สามารถที่จะขายได้
ทางไหน
มันเอาไม่ได้เลยมันสวยๆในไร่
ห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่อ๋อ หนูไม่ได้เข้าไปนะหนูผ่านไปในวันเนี้ย
เจ๊เจ๊
เหรอ
แต่ไม่ได้เข้าไปทางหมู่บ้าน
เข้าไปเลยไปก็ไปเย็นๆเช้าๆขายของอย่าไปกลางวันไม่มีคน
ก็ใบนะ เออมีแต่ลูก
ใช่เงียบปิดเลย
เงียบ
เออ
เขาทำงานกัน
โอ้
ต้องเย็นๆอย่างเงี้ยเช้าๆแล้วข้าวหลามมันจะมาเป็นทุ่ม <laughs> ทุ่มสองทุ่ม
ไปกันใหญ่เลย
คนอยู่
นั่นแหละ ยี่สิบบาท
ไปแล้ว
ไม่ต้องเอาลูกเหนียวเหนียวนะ เหนียวเหนียว
เอาเอา เอามาทำอะไรกับเขาเนี่ยฮะ จะมาเอาแตงโมเหรอไม่ด่าง เอา เยอะแยะ มืดมิด